อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ กดเลย เรามีแปรงแต่งหน้ากันกี่ชิ้นคะ มาดูดีกว่าค่ะว่าพี่โซแนะนำอะไรบ้าง ตามมาเลย สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้พี่โซเฟียนะคะ ก็จะคุยกันนะคะ เรื่องอุปกรณ์การแต่งหน้าที่ชื่อว่าแปรงแต่งหน้านั่นเอง คือแปรงเยอะมากแล้วหน้าเรานิดเดียวอะค่ะ พอใช้รองพื้นนะคะ สาวๆบางคนก็ถนัดในการใช้นิ้ว แล้วมือมันอาจจะเลอะไง เวลาไปหยิบอย่างอื่นมันจะเลอะ เขาก็เลยจะใช้แปรง เท่าที่ดูเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ประมาณสามแบบด้วยกันนะ คือแบบแปรงแบบนี้ก็คือปาด ปาดเนี่ยเนื้อมันก็จะติดปืด ปาดไม่ดีก็อาจจะเป็นรอยแปรง ขน synthetic นะคะ หรือว่าขนสังเคราะห์ ไอ้ทรงแบบเนี้ยมันก็จะมีแบบทรงนิ่มๆเหมือนกันนะ แต่ว่าของพี่โซเฟียไม่มีนะคะ ก็เป็นทรงพุ่มกลมๆวนๆ พุ่มเหมือนกันแต่ว่าเป็นพุ่มหัวตัด เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะคะ สามอันนี้ แต่ว่ามันก็สามารถใช้ลงรองพื้นได้ทั้งสามอย่างเลย อันเดียวก็พอนะจ๊ะ ยิ่งอุปกรณ์เยอะแล้วเรางง ทำให้การแต่งหน้าเรายิ่งช้านะจ๊ะ แป้งฝุ่นนะคะ ก็จะมาเป็นแบบกระป๋องกระป๋องอะไรแบบนี้ บางท่านนะคะ ก็จะแบบชอบใช้แป้งใหญ่ๆ จุ่มลงไปในแป้งฝุ่น เคาะๆ แล้วก็ ปัดทั่วหน้า พี่โซเฟียก็ไม่ได้ใช้แปรง พี่โซเฟียใช้พัฟ มัน work มากเลยนะ คือตอนที่แบบเริ่มหัดแต่งหน้าใหม่ๆนะ ช่างที่สนิทกันเนี่ยเขาก็แนะนำฟองน้ำของชิเซโด ตอนนี้มีใช้สองอันด้วยไว้แบบสลับกันนะคะ เวลาแต่งหน้าลูกค้าซักไม่ทันอะไรแบบนี้ ก็จะใช้วิธีการนะเทแป้งใส่มือ มือเราต้องสะอาดก่อนนะคะ คือมันมันมัน work สุดละในการบี้แป้งให้มันแบบแตกกระจายนะคะ แล้วก็กด กด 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 ทั่วหน้าเลย ถ้าเราลงสีตานะคะ พื้นที่ตาเนี่ยก็แบบเป็นอะไรที่แบบใช้สีเยอะ แล้วก็มีพื้นที่เล็กด้วย อะไรกันคุณพระตานิดเดียว ฉันใช้นิ้วเดียวมาตลอดเลย อันแรกนะคะ พี่โซก็ใช้แบบเป็นทรงพุ่มก็คือจุ่มสีอ่อนแล้วก็ระบายทั่วเบ้าตานะคะ ก็คือเหมือนเป็นสีอ่อนรองพื้นไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้แปรงอันนี้นะคะ ที่แบบว่าเป็นหัวแบนๆ จุ่มสีแล้วก็ create อีกเส้นหนึ่งอะค่ะ เพื่อเพื่อเน้นความมีมิติที่บริเวณหางตา วาดเส้นตาล่างด้วย แต่ว่าไอ้แปรงพุ่มๆอย่างเงี้ยมันก็คือช่วยในการ blend ด้วยเหมือนกัน เนี่ย blend แบบจิ้มไปมุมตานะคะ แล้วก็หมุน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 มันก็ช่วยในการ blend เหมือนกันนะคะ อ้าวแล้วอีอันจิ๋วไว้ทำอะไร ก็นี่ไงคะ เห็นหัวตาไหมคะที่ทาแบบสีขาวๆวาวๆอะไรแบบเนี้ย เราก็ใช้แปรงเล็กๆอะค่ะ ทาวาวๆอย่างนี้ได้นะ อย่างวันนี้ไม่ได้ทาอายไลเนอร์นะคะ เพราะเป็นลุคใสๆ ก็จะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ กับแปรงเล็กๆแบบนี้ ขีดตามแนวขนตา อ่า แทนอายไลเนอร์ เปลือกตามีสีด้ามก็พอ ในส่วนของคิ้วนะคะ เราก็จะมีแปรงเขียนคิ้ว มองปุ๊บทุกคนต้องรู้นะคะว่ามันคือแปรงเขียนคิ้ว เพราะว่ามันจะมีลักษณะตัดเฉียงไปด้านหนึ่ง เวลาใช้เนี่ยนะคะ ด้านสั้นนำด้านยาวแปลว่าถ้าพี่โซเฟียลากไปแบบนี้ปุ๊บ แปลว่าด้านสั้นอยู่ด้านนี้ ลากเห็นไหม อ้าว แล้วดินสอเขียนคิ้วล่ะ บางคนบอกฉันไม่เคยใช้แปรงเขียนคิ้วมาเลยนะ สำหรับพี่โซเฟียแล้วนะคะ ก็คือใช้ในการวาดฐานคิ้วให้คม แล้วก็ระบายช่วงบริเวณหางคิ้วได้ แต่จะไม่ใช้ระบายทั้งแท่ง โอ้ไม่นะ ปกติหน้าก็แข็งอยู่แล้วเนี่ย จะเอาดินสอเขียนคิ้วระบายให้หน้ามันแข็งเป็นผู้ชายหรือยังไง เข้าใจไหม คือเรียกว่าแบบผู้หญิงสมัยนี้เราไม่ค่อยละเอียดอ่อนกับกับการแต่งหน้า เราคิดว่าเราเป็นผู้หญิงไง เราจะแต่งหน้ายังไงก็ได้ พฤติกรรมการเขียนคิ้วนะ ขอบล่างขอบบนเนี่ย ขอให้ละไว้สำหรับมืออาชีพ เพราะว่าเขารู้น้ำหนักมือนะคะว่า เออ มันต้องหนักเบาแค่ไหน อย่างไอ้คือคิ้วเข้มมากผู้ชายกลัวนะคะ โอเคปะ การเขียนคิ้วแบบฝุ่นในการช่วย แก้มจ้า ถ้าเลือกได้อย่างเดียวนะคะ พี่โซแนะนำอันนี้ดีกว่า จะสามารถทำได้ทั้งแก้ม แล้วก็ contour หน้าเบาๆด้วยนะคะ แล้วแอบทำเหมือนแบบ shading เบาๆได้นะคะ ทาทาทาแล้วก็วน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 คือคือทาแก้มค่ะยิ้มอะค่ะ จากตรงนี้นะคะก็คือ cheekbone เราหรือว่ากระดูกโหนกแก้มเราแล้วก็ทาวนๆ เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ตรงนี้ในการทำ contour หน้านะ คือเรียกว่าพรางนะคะ รอบๆหน้าผากอะไรแบบนี้ไปได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือแปรงแก้มแล้วก็แปรงทำ contour อีกจุดหนึ่งที่เรามักจะต้องทำกันก็คือจมูกนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้คือมันจะใหญ่เกินกว่าจะทาตาได้นะ ถ้าเอาอันนี้มาทาสีตาคือตาจะเละนะจ๊ะ คือแบบ คือทาอายแชโดว์จนถึงคิ้วเลยอะไรแบบนี้นะ เอามาหมุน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 วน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 แปรงลิปสติกก็จะเป็นขน synthetic เหมือนกันนะคะ ใช้กับพวกเนื้อครีม เน้นขอบปากให้ได้ก่อนนะจ๊ะ พอขอบปากได้แล้วก็ทาด้านในได้นะจ๊ะ มันก็จะดูแบบสวยงาม คือมีอีกอันนึงนะที่ recommend ว่าเราน่าจะมีนะคะ ก็คือแปรงรูปพัดจ้า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทาอายแชโดว์แล้วมีผงผงอ่ะหลุดหลุดหลุดลงมาตรงหน้าเรา ถ้าเราเอามือปาดอุ๊ส มันก็จะเป็นรอยถักอยู่บนใบหน้าเรา คือเวลาใช้ต้องทำแบบสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงอะ คือนี่คือแบบว่าแค่ส่วนของหน้าที่เราควรจะมีนะคะ อ้าว แปรงมีกี่อัน แปรงมีทั้งหมด สิบ อันจ้า ได้ใช้แน่นอนนะคะ อ่ะ ฝากเอาไว้นะคะ เป็น สิบ ชิ้นที่สาวๆควรจะมีนะจ๊ะ แล้วเวลาซื้อแปรงก็ไม่ต้องงงอีกนะ วิธีคิดคิดง่ายๆ ฉันจะซื้อแปรงไปทาส่วนไหนของใบหน้า แล้วจะไปใช้ทำอะไรเพื่ออะไร สิบ ชิ้นนี้รอดแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ ถ้าเธอเป็นคนสวยที่ใจดีอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนเธอรู้ด้วยล่ะ เราจะได้สวยไปด้วยกัน